เป็นไรไหนพี่มาดูให้ เจ็บ
No. No. No, no.
อะไรกัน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 ไหนดูสิ ไปหาพลอยดีกว่าไปหาพลอยเร็วๆไปหาพลอยเร็วๆเร็วๆพลอยอยู่ไหนเฮ้ยพลอยมาแล้วพลอยมาแล้วอ่ะพลอยพลอยพลอยอ่ะพลอยมาแล้ว อันนี้อะไรแมงมุม แมงมุม ช่วย โอ้ ไปแล้วหาพี่พลอยแล้วไปไปหาพี่พลอยไป ไปเร็วๆ พลอยไหนนะ พลอย ว่ามันเสียไปใส่ เอาแบ่งของเพชรด้วยพี่พลอย แม่พี่พลอยเวลากินบักขั้น
No.
โนโนโนแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา ออกมาเลยออกมาเลย อุ้ยอุ้ยพ่อมาพ่อมาไปหาเร็วไปเร็วๆไปดูไปดูไปดูพ่อมา ไปเร็วๆ มาเร็วๆเปิด
เน็ตมันมีว่าข่อยออกเอาเงินมาให้
ไปเร็วๆเร็วๆพ่อมาพ่อมาไปดูไปดู
ล้านเขาโอนเขาแล้ว
เอา
บัญชีไผบัญชีเจ้าบอก
ไม่มีไม่มีไม่มี
มามามาลูกมามามา
เอา
นี่
เย่เถ่าไปใส่
ยังมาหาอยู่ไหนอยู่ในห้องน้ำมีบ่
บ่มี
ไปทางไหนดู
เดี๋ยวไปนั่งอยู่เตียงแล้วพุ่นติ บ่ยก
แล้วแม่ยัง
มันตายว่ามันตายเมื่อวานนี่
เตีย <coughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มาหาหลานแต่เมื่อวานแต่เมื่อก่อนนี่พี่น้อง เอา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  มาหาหลานแต่เมื่อก่อน
เอา
แม่ตายอีกไหมบ้านเขาไหม
นี่
เอาสองศพ
เออสองตัวก็กันผู้หนึ่งก้อนผู้หนึ่งหลัง
เอาตายอีกตีมือนี่
ใกล้ๆเงี้ยกันขามทางกันนั่นสิ
โอ้ยเนาะ ที่ตายง่ายตายได้แต่คนก็ได้เป็นอะไรลูกเป็นอะไรน่ะน่ะ
กันรถบ้าน
เป็นยัง
มึงหัวนั่งเก่าจะอยู่ในเงี้ยหมดเลยบอเพิ่งกับบ่ให้เบิ่ง
เอาให้พี่มัดดูหน่อยให้พี่มัดดูหน่อยมันคืออะไร เล็บตีนนี่ยายตัดบ่หล่อนตีบ่หมู่บ้านนี่
แมน แมน
<laughs>
แมนเลย
แมน อีหล่ากินข้าวก็ยังนี่ กินไป
โอ้โหเสียง
<laughs> เป็นไดนางคือบอกมาเมื่อคืนเนี่ย
แหม เอ็มจ้ะ
ไอ้แล้วโทรมามา
เออเธอเธอ
เงินเขาแล้วจะเอาเงิน
ว้าหลานเมื่อกี้เราเจ๋แล้ววะ
เออคือเก่งแต่ว่า ใส่พุทราทันอยู่ไหนเอามาให้ย่ากินด้วย
หมดแล้ว
เอามาให้ย่ากินน้ำเลย
เลยก็ถึงไหม
โอ้มันหลุดติละใส่ล่ะ
ไม่เห็น
มันหลุดออกใส่บ่อบ้านเขาเที่ยวนั่นน่ะ แม่นบ่
มาไปมึงนี่ละแล้วแล้วเจ้าไม้แล้วยังอย่างเงี้ย
เอามาเอามาย่ากินน้ำเนี้ย
เออมันก็เลยป้าผมโทรหามันแล้ว อะไรว่าให้เจ้า เออเจ้าจะ เออเจ้าไปเอารถไปตายที่ลาไปนั่น เจ้าแล้วยัง
เน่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 เล่นยังนะ
ค่อย
เอาเอาคนเอาใส่บัญชีไผทัน
ค่อย
ไอวีแหม่
ค่อย
จ้าเงินล้านแหม่
เออ ซ้อมรถตีลูก
บ่คนโอนของเจ้ารัก
ซ้อมรถตี
รถ
ใช่ไหม
รถใครรถอาร์ตไหม รถอาร์ตไหม
ของเจ้าที่ไหน
แมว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 
เอาเท้าว่าเจ้าเป็น
แมว
ถ้าเป็นอยู่ในหันมันมีข้อมูลอยู่ในหันเออมันมีข้อมูล
โอ้พี่พลอย มามาขอพี่พลอยไม่เอาลูกไม่เอา
เจ้าบัญชีผู้ใด
กินขนม
จ้ามันบอกเหรอโทรมาบอก จ้า
อ้าวพี่พลอยเอาขี่มา
อัน
อ้าวมา
บอกว่า แกเต้ว่าจากน้ำมา
หาเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยมาเล่นน้ำลานเขา เอาเขาไปได้ดอกเขาเล่นไปใส่ข่อยเก่าบ่ทัน
เอามันก็แก่บ่ได้
เพราะว่า เพราะว่าข่อยลุกยากไปยาก
โอ้ย อันเดียวไม่เอาเดียว
เมื่อคืนให้แม่พูดมานวดให้ เจ็บห้อยมือบาดนี่ตีงบ่ได้เลยเมื่อคืนนอนเหยียดจริง <laughs>
จ้า
กิน
นอนเหยียดจริง
ม้วนเอาแล้ว
เทปาก
ลิงเลย
ปุ๊บที่เป็นปุ๊บป้าอยู่
อา
เขาเจ้ากินปีใหม่กันเมื่อคืนข่อยก็บอกไป
ลอย
ข่อยข้านวดแล้วก็นวดแล้วตีงบ่ได้บัดนี้ นอนซื้ออย่างเดียว
หันตำป้าตำดงไปผุ่นมาเล่นอย่าเทศอย่าเทศ
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
หันไปมองงานนี้น้ำ
เอาเอาอีอ่ะ
ล้างไปใส่เขาบอกหันไปไปอยู่ขวดน้ำมองเก้า
กินยังอ่ะนะ เอามา เอามาอยากกินน้ำเนี่ยน่ะโอ้ยก็จอก็จอไปใจน้อน้อแม่เอ้ย
โอ้ตำไอ้ป้อนย่าด้วยไป
หันกล้องไป
เอามาน้องเพชรน้องเพชรเอามาให้ย่าด้วย
หันไปเรื่อยๆหันมาใส่มาไฟอย่า